สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับเครื่องดนตรีที่มีชื่อว่า โทนรำมะนา โทน หรือทับ ใช้เรียกเครื่องดนตรีที่ขึ้นด้วยหนังหน้าเดียว ชนิดเดียวกัน และเรียกในลักษณะของคำซ้อนกันว่า โทนทับ เริ่มปรากฏร่องรอยหลักฐานขึ้น ตั้งแต่สมัยสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ โทนมีสองชนิดคือ โทนมโหรีและโทนชาตรี ส่วนประกอบของโทนมโหรี หุ่นหรือตัวกลองทำด้วยดินเผา หน้ากว้างประมาณ 22 เซนติเมตร ยาวประมาณ 38 เซนติเมตร สายโยงเร่งเสียง ใช้ต้นหวายผ่าเหลาเป็นเส้นเล็ก หรือใช้ไหมฟั่นเป็นเกลียว แต่ในปัจจุบันนิยมใช้สายเอ็นพลาสติก ไส้ละมาน และห่วงคอ รำมะนา สันนิษฐานว่ามาจากคำยืมในภาษาชวามาลายู คือ เรบานา ชาวมุสลิมอพยพถิ่นฐานมาจากมาลายูเข้ามาประเทศไทย เมื่อไทยรับมาประยุกต์ใช้จึงเพี้ยนมาเป็นรำมะนา รำมะนามีสองชนิดคือ รำมะนามโหรี และรำมะนาลำตัด ส่วนประกอบของรำมะนามโหรี รำมะนาขนาดเล็ก หน้ากว้างประมาณ 26 เซนติเมตร ยาวประมาณ 7 เซนติเมตร หน้ากลองตรึงหนังด้วยหมุดโดยรอบ สนับ เชือกเส้นหนึ่งสำหรับหนุนข้างในโดยรอบของหน้า ช่วยให้เสียงสูงและไพเราะได้ วิธีการบรรเลง การบรรเลงโทนรำมะนานั้น แต่เดิมใช้ผู้บรรเลงสองคนบรรเลงร่วมกัน โดยตีโทนคนหนึ่ง ตีรำมะนาคนหนึ่ง ต่อมานิยมบรรเลงเพียงคนเดียว โดยวางไว้บนตัก เสียงที่เกิดจากโทน มีสองพยางค์ คือ ท่ำและจ๋ง การตีโทนให้ได้เสียงท่ำ ใช้ฝ่ามือตีเฉียงลงบนกลางหนังหน้าโทน แล้วยกขึ้นเล็กน้อย การตีโทนให้ได้เสียงจ๋ง จะใช้ปลายนิ้วดีดหรือตีตรงขอบโทนอย่างแรงและเร็ว พร้อมกับยกมือขึ้นเล็กน้อย เสียงที่เกิดจากรำมะนา มีสองพยางค์คือ ติง และโจ๊ะ การตีรำมะนาให้ได้เสียงติง จะใช้นิ้วดีดหรือตีตรงขอบรำมะนาอย่างแรงและเร็วพร้อมกับยกปลายนิ้วขึ้น การตีรำมะนาให้ได้เสียงโจ๊ะ ใช้ปลายนิ้วดีดหรือตีลงตรงกลาง พร้อมกับกดนิ้วค้างไว้ โทนและรำมะนา ได้นำไปใช้บรรเลงในบทบาทหน้าที่ของเครื่องควบคุมจังหวะหน้าทับในวงมโหรีและวงเครื่องสาย สาธิตการตีหน้าทับ